วันนี้นะครับอาจจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับ น้องๆรู้หรือไม่นะครับว่าประเทศไทยของเรานี้นะครับมีมหาลัยไหนบ้างนะครับที่เปิดสอนนะครับหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับช่อง ArtArt Chanel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับสำหรับน้องๆ คนไหนนะครับที่อยากเป็นหมอฟันนะครับ ฟังทางนี้เลยนะครับ หมอฟันนะครับ แต่วันนี้นะครับอาร์ตก็จะนำเอาความรู้เก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากกับน้องๆ หรือว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ทุกคนรู้หรือไม่นะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีมหาลัยไหนบ้างนะครับที่เปิดการเรียนการสอนนะครับหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์นะครับหรือว่าหมอฟันที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ซึ่งหมอฟันนี้นะครับก็จะเรียนทั้งหมด 6 ปีนะครับเหมือนคณะแพทย์เลยนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับการจัดการเคี้ยวอาหารการรักษาอะไรบริเวณช่องปากนี่นะครับอันนี้อาจจะไม่รู้เรื่องเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่น่าสนใจนะครับเพราะอาจจะฟันนั่นเองนะครับแล้วก็เรียนทั้งหมด 6 ปีเนี่ยแล้วก็ค่าเทอมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าหลาย ๆ คณะเลยนะครับอาจขอบอกก่อนนะครับแต่คลิปนี้นะครับอาจจะมาบอกว่า มหาลัยไหนบ้างนะครับที่มีคณะนี้นะครับก็จะมีทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกละเอียดขนาดนั้นนะครับอาจแค่จะมาบอกเล่านะครับยังไงพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามีมหาลัยไหนบ้างนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ อันดับที่1นะครับก็จะเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับอันดับที่2นะครับก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ3นะครับเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ4มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ5มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ6มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ7นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับอันนี้หลักสูตรปกตินะครับแล้วก็8นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับหลักสูตรนานาชาตินะครับ แล้วก็9นะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ10มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ11มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ12มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ13นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ14นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ15นะครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ16นะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับป.โทนะครับทันตกรรมจัดฟันนะครับและ17นะครับเป็นมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับนั่นก็เป็น17มหาลัยนะครับที่มีหลักสูตรมีการเรียนการสอนคณะแพทย์ทันตแพทยศาสตร์นะครับ แต่เนื้อหาสาระรายละเอียดอะไรต่างๆหรือค่าเทอมอะไรต่างๆนะครับหรือเกณฑ์การเข้าคณะนี้อาจไม่ทราบนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเข้าคณะนี้อาจคิดว่าน่าจะเตรียมตังค์แล้วก็เตรียมสมองแล้วก็เตรียมหาที่เรียนเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเป็นหมอฟันอาจแนะนำว่าให้ไปศึกษาค้นคว้าอีกนะครับ คณะนี้ก็เป็นคณะที่ตอบโจทย์แล้วก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับทุกคนเนี่ยมีการจัดฟันนะครับจัดฟันนี่คือแบบ จัดฟันนี้ก็ได้เงินเยอะแล้วใช่ไหมครับแต่บางคนนะครับจัดรอบ2รอบ3รอบนะครับก็ได้เงินมากไปกว่านั้นอีกเลยนะครับแต่ในการได้เงินมามากๆเนี่ยเขาก็เรียนค่อนข้างที่จะยากนะครับ นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำรายได้มากแล้วก็ต้อง มีความอดทนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ใครสนใจที่อยากจะดูรายละเอียดต่างๆก็ search ใน Google หรือว่า search ใน YouTube ต่างๆนะครับเขาก็จะมีการรีวิวคณะนี้มากมายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับที่สนใจที่จะเรียนทันตกรรมทันตแพทยศาสตร์นะครับ คลิปนี้ก็ถูกใจหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและสุดท้ายอย่าลืมนะครับให้กำลังใจอาร์ตโดยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้อาร์ตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่วงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ